เอารุ่นบิ๊กพี่น้องบัดอีไอ้ไอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับมาพอกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมา หาปลาไปสู่ผู้สาวกินครับพี่น้อง <laughs> หันเรื่องผู้สาวต้องซื้อ <laughs> อ่ะพี่น้องมา มาครับ
บ่ได้
ได้บ่ได้ <laughs> มาสองคนครับพี่น้องมื้อนี้เอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มาพ่อพ่อ ไอ้ ยังพี่น้องเอ้ยว่า มามา ว้าวจับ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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาแบบเดียว
จับไป โอ้ ยังไวเลย ไอ้เย็ด แม่เย็ดเฮ้ยใจเย็นลูกใจ อืม เอาเลย แน่หนึ่งแต้มเลยพี่น้องเลยว่า นี่เจ๊ เอ้ย โอ้ เอาละ โอ้ใส่เดือนมาต้องใช้แล้วเนี่ยเอาเอาอีกแล้วโอ้โหตัวเล็กแยะ ไอ้ปลาเลย
เล่นครับ
อะไร
ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ เอาใส่นี่โอเคใส่นี่โอเคปะ โอเคปะใส่นี่ อ้าวใส่นี่โอเคโอเค อ่าใส่นี่รายการพี่น้องใส่นี่เอา
อาหารแมวครับอาหารแมว
<laughs> อันนี้กินได้บ่ซื้ออัน <laughs> แมวก็กินปลาก็กิน เอาละ เอาละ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  เอาละบ่เออ โอ้รุ่นนี้ไหม เอารุ่นบิ๊กพี่น้องบัดอีไอ้ไอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เอา โอ้ย เอาบ่รุ่นนี้เอาบ่
ไปโลด
เอาไปโลดเนาะ เอาพี่น้องเพีย เฮียเขาก็นี่แหละครับ ขี้ไก่เดียน แล้วก็ขนมปัง ขนมปังพี่น้องขนมปังแล้วก็
อาหารแมว
อาหารแมวอาหารหมา เนื้อหมูก็มีเอาเอามาสุอย่าง <laughs> มันบ่กินอันไหนก็ต้องกินอันนึงแหละเนาะ เอายังเอายัง เอา เอา เอาแล้วเอ้ย ไปไปยังนี่
รถ
ฮะ
อันนี้ปล่อย
อันนี้ปล่อยเนาะปล่อยเนาะโอ้ พุ่นนะ มันเป็นหึ่มตีนั่นเป็นเหือะติดห้างน่ะ มันจะมีป่าด้วยเอาเอาอีกแล้วเอ้ย อ่าเนี่ย ไอ้แล้วพี่น้องเอ้ยไป พยาสิมาก็มาเด้อ
นี่
เบาเป้
เราเปโสดป่ะ
โสด
โสดนี่ เอาอีกแล้วพี่น้องคนมาอีกแล้วเว้ย เนี่ยหาอยู่หากิน หากินเห็นน้ำทงบ่ได้พี่น้องบ่มัน <laughs> ต้องหากินน้ำสาเจ้าของนี่
ปลาเลี้ยงมัดคัก
อ่ะพี่น้องเออ เอาเอ๊ะ ไปหาหอยมาพี่น้องฮะ หาหอยมากับ ปลาเข้าจะเฮ็ดเมนูปลาแบบนี้เว้ย เต้มันเนี่ย โอ้มีไข่พร้อม เอา ไอ้
โอ้ขนาด
ไอ้ เอา
แล้วก็
อ่าเฮ็ดหยังกันนี่เล่นเกม โอ้ ฟาดมีดไหมคือเขาแล้ววะ จีบักหอยพี่น้องจีบักหอย มาพี่น้องวันเนี่ย ก้อยปลาครับผม เผาปลาต้มปลาตำบักหุ่งครับ กีบักหอยแล้วก็แจ่ว ครับกินกันสองคนครับผู้สาวว่ากินน้ำ <laughs> บรรยากาศ ปลาบักพร้าวครับพี่น้องเดี๋ยวเอ้ยเนี่ย บรรยากาศ ว่า ว่า
เหนียว
ฮะ
เหนียว
อืมเหนียวเหนียวมันเป็น บ่คือปลานิลเนื้อปลานิลนะ ซูชิเดี๋ยว ที่บอกให้สวัสดีพี่น้องเพี่น้อยบักไง ยังไงจะได้ อ่ะพี่พี่น้อง บักหอยน้อยบักไง จับเจียวโอ้ยตัวคำ คำตาตีพี่น้องคำตาตี อืม
ครับพี่น้องแบบ คลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ผู้สาวหิวข้าวแล้วบ่กล้ามานั่ง <laughs> อยากอายกล้องครับคลิปนี้กะลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ